จะแห้ง ขอจงบันดาลให้น่านปลอดภัย
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมตี้เคารพครับ รายการตี้นี่เมืองน่านมุมมองท้องถิ่นประจ๋ำวันตี้ 26 วันพฤหัสนะครับ พฤษภาคม 2554 วันนี้ผมภาวัฒน์ สัตยวงศ์ครับ มาดำเนินรายการแตนคุณอภิญญานะครับ คุณปุ้ย ซึ่งก็คงจะไปธุระธุรกิจ ไปเรื่องของส่วนตั๋วเปิ้นนะครับ โทรมาบอกเมื่อคืนแรกว่าวันนี้ตางรายการได้เรียนเจิญ วันนี้วันพฤหัสนี่ปี้น้องครับ เป๋นเรื่องของสุขภาพครับ อโรคยาปรมาลาภา ความบ่มีโรคเป๋นลาภอันประเสริฐ วันนี้คุณหมอบอยนะครับ นายแพทย์พงษ์เทพ วงศ์วัชรไพบูลย์ แล้วก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านนายแพทย์พิสิทธิ์ ศรีประเสริฐ จะมาร่วมรายการ บ่ฮู้ว่าต๋อนนี้เดินทางมาเถิงหรือยังนะครับ ก็ปี้น้องตี้อยากจะสอบถาม หรือว่ามีข้อข้องใจ๋อยากจะอะหยังก็เดี๋ยวเรื่องของสาธารณสุข เรื่องของสุขภาพ ก็ก่อยโทรเข้ามานะครับ สักกำก่อน ว่าต๋อนนี้ผมเข้ารายการแตนไปก่อน ก่อนตี้คุณหมอพิสิทธิ์จะเข้ารายการ ผมขออนุญาตเอาช่วงก่อนนี้เหียกำนะครับ เรื่องของก๋านประชาสัมพันธ์งานตี้เปิ้นฝากไว้ เดี๋ยวจะลืมแหมเมาะนะครับ ถ้าเปิ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะยาว เรื่องแรกครับ ฝากจากท่าน ผอ. ไตรพฤกษ์ ผางาม ผอ. โรงเรียนศรีนคร ตำบลเมืองจังนะครับ วันตี้ 29 นี้ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังท่านตี้ชอบเรื่องของตกสระหาหนองจิมนะครับ โรงเรียนศรีนครน่านมีพื้นที่สระอยู่ 11 ไร่ มีป๋าสามผู้ว่าอยู่ท่านครับ ป๋าสามผู้ว่าวันตี้ 29 นี้เปิ้นจะเปิดหื้อไปตกสระหาหนองกั๋นนะครับ วันตี้ 29 พฤษภาตี้จะเถิงนี้ มีแหกับมีจ๋ำ แหนี่ 350 จ๋ำนี่ 100 ครับ เปิ้นบอกว่าป๋าสามผู้ว่า ป๋าอยู่หั้นประมาณเป๋นสักแสนตั๋วได้ เปิ้นอู้เปิ้นเถิงนะครับ เพราะว่าปล่อยตั้งแต่สมัยท่านด็อกเตอร์สุวัฒน์นะครับ ท่านอดีตผู้ว่า แล้วก็ท่านสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต นั่นก็ตี้เป๋นผู้ว่าตี้ไปอยู่ศรีสะเกษ และหลังสุดนี่คือท่านผู้ว่าเสนี จิตตเกษมนี่ได้ปล่อยป๋าลง วันตี้ 29 นี้นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังปี้น้องทั่วจังหวัดน่านนี่ครับ รับรองว่าซั่วใดซั่วนั่นกั๋นแล้วกั๋นนะครับ ทั้งแหทั้งจ๋ำนั่นนะครับ ได้แน่นอน บ่ผิดหวังครับ ไป เงินส่วนนึ่งเปิ้นก็คงจะเอาไปเยียะในเรื่องของนาเด็กนาอ่อนโรงเรียนนะ อันนี้ตี้ตำบลเมืองจังนะครับ วันตี้ 29 นะครับ แล้วก็แหมข่าวนึ่งนี่ ท่านกฤษดา ศรีใจวงศ์ ผอ. กศน. อำเภอเมืองน่าน อยากจะเปิดหื้อกับปี้น้องตี้อยู่ในเขตเทศบาลนี่นะครับ เข้าอบรมเรื่องของโครงการอบรมหลักสูตรการปลูกพืชในถุงหรือภาชนะเหลือใจ๊ อันนี้ท่านใดตี้สนใจ๋นะครับ ในบริเวณเปิ้นบอกว่ามันเหมาะสมสำหรับปี้น้องตี้อยู่ในเขตเทศบาลตี้บ่มีพื้นที่ใน การปลูกพืชผักสวนครัวทั้งหลายนะครับบ่ว่าพริกมะเขือมะกรูดต้นหอมผักชีผักกาดโหระพาสะระแหน่อย่างทั้งหลายเนี่ยท่านใดที่สนใจเนี่ยพี่น้องเฮ้ยเปิ้นจะมีการอบรมโดยเฉพาะเรื่องของปุ๋ยหมักก็ดีปุ๋ยชีวภาพก็ดีวิธีการเตรียมอย่างทั้งหลายนั่นน่ะแล้วก็กล้าผักแล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักตัว ท่านติดต่อสอบถาม ได้แล้วก็ไปสมัครจนถึงวันที่31ที่จะถึงนี้นะครับวันที่30จากวันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่31พฤษภาคม 2554ที่กศน.ตำบลในเวียงตอนนี้เปิ้นเปลี่ยนชื่อนั่นเอาชื่อกศน.กันแล้วกันนะครับ แล้วท่านใดที่สนใจก็ไปติดต่อเพิ่มเติมนะครับอันนี้เรื่องของโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนี่เปิ้นบอกโหเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ 054751832 นะครับ 054 751832 อันนี้เป็นของกศน.ตำบลในเวียงครับ โอ้เดี๋ยวครับโทรศัพท์นี่กำกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ผมโซ่นะครับเนาะ
ครับผม
อัน เขตสองเนี่ยบอก แล้วจีกูสมัครเขามีพักงาบ้าง ของงานนี่
อ๋อครับครับเดี๋ยวมัน
เอาไปช่องหรือบ้านหรือเลี้ยงของกัน
<laughs> ครับครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวสักคำนะครับเนาะ
บอกเขตสองอยู่บอกทั่วเมืองน่านเด็กก็ได้เนาะ
ครับ ครับบอกมันต้องบอกทุกเขตนั่นนะครับ
ครับครับ
ถ้าบอกมันต้องบอกทุกเขตครับเดี๋ยวสักคำเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ท่านทราบกำนะครับเนาะ ครับผม
รอฟังนี่
ครับขอบคุณครับ
ครับมันจ๋าเลย
บิงสาเอา ครับเอาสักกำก่อนนะท่านเนอะนะครับเดี๋ยวผมขอต้อนรับท่านนายแพทย์ประสิทธิ์ศรีประเสริฐสวัสดีครับท่านครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
สวัสดีครับ
วันนี้ ทางรายการยินดีต้อนรับครับแล้วก็คงเป็นเรื่องของสุขภาพเพราะว่า แต่ว่านี่ผมหันข่าวหลายข่าวครับท่านครับเกี่ยวกับเรื่องของ นี่นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ท่านอยากจะอู้ในวันนี้ไข้เลือดออกเริ่มแล้ว
ครับนี่
นะครับ วันนี้ท่านมีอย่างที่อยากจะ ประชาสัมพันธ์แล้วก็ได้อู้กับแฟนรายการเชิญเลยครับท่านครับ
ครับก็สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นข่าวด้านสุขภาพนะครับอย่างที่ท่านได้เกริ่นนำเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
ก็คงจะมีเรื่องที่อู้อยู่ 2-3 เรื่องนะครับ อันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องไข้เลือดออกอย่างที่ท่านได้อู้ถึงนะครับว่าเมืองน่านเขาก็เริ่ม มีเนื่องจากว่า เขามีฝนหนักเนาะปีนี้ฝนตกหนักแล้วก็มาเร็วนะครับเพราะนั้น
ครับ
ก็จะมีน้ำอยู่ในแหล่งธรรมชาติรอบๆบ้านเยอะนะครับ ตอนนี้เราพบว่าปริมาณยุงก็หนักขึ้นนะฮะเพราะว่าคนที่ทำ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับดูแลลูกน้ำยุงลายเนี่ยก็พยายามทำอาทิตย์ละครั้งนะครับ แต่ว่ามันอาจจะบ่พอนะครับเพราะว่าเราพบคนป่วยตอนนี้ พบ7คนละนะครับที่ป่วยก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองเนี่ย นะครับ4คน อำเภอเมืองก็มีในเขตเทศบาลนี่2คนนะครับข้างนอกเขตเทศบาล2คน อำเภอเวียงสาคนหนึ่งอำเภอปัวคนหนึ่ง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราไปสำรวจเนี่ยก็อยากจะ ถึงแม้ว่ามันบ่หลายเถอะนะครับแต่จากหลักทางวิชาการมันจะพบว่า ถ้ามีคนป่วยรายหนึ่งแสดงว่า มียุงเยอะและมีคนติดเชื้อแต่บ่มีอาการเนี่ยยังหนักอยู่นะครับในหลัก
ครับ
หลายหลายหลายร้อยคนนะครับแต่ว่าอาการบ่หนักเลยบ่ได้มาโรงพยาบาลนะแต่ว่าอาการที่เขาว่า4 7รายเนี่ย ก็คือว่า ป่วยและมีอาการหลายแล้วมาพบแพทย์แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อัน
ครับ
สิ่งที่อยากจะ
น่าเป็นห่วง
ดำเนินการตั้งแต่ต้นปีนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผมท่าน
เรื่องนี้นี่เขาก็ได้นำเรียนกับท่านผู้ว่าการจังหวัดเพิ่นก็ให้ความสนใจตอนนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดเพิ่นก็
ฮะ อืม
มี นโยบายนะครับที่จะประสานงานไปทางท้องถิ่นทุกแห่งนะครับเพราะว่า เจ้าภาพที่จะจ้องช่วยกันคือเจ้าบ้านทุกคนนั่นแหละครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของเฮียนต้องช่วยพอ แห่งหนึ่งก็คือพี่น้องอสมที่ไปช่วยให้คำแนะนำ ประเมินนะครับแห่งอันนึงก็ทางท้องถิ่นนะครับทางเทศบาลและก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลครับก็คงต้องมาช่วยกันดูแลสนับสนุนเพื่อบ่ให้เป็นปัญหานะถ้าโอ้ตั้งแต่เริ่มต้นก็จะบ่เป็นปัญหากันนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งในนี้เนี่ยถ้าหากเขาก็เน้นเรื่องการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะครับโดยเฉพาะ ภาชนะอย่างที่อยู่